เรามาเริ่มต้นสร้างทีมโปเกมอนกันเลยครับสำหรับเกมโปเกมอนนะครับหลักๆก็คือการต่อสู้หรือการ battle นั่นเองนะครับการจะเล่นโปเกมอน battle ให้เก่งนะครับเราก็จะต้องสร้างทีมขึ้นมานะครับในทีมโปเกมอนของเราจะมีอยู่ทั้งหมด หก ตัวนะครับแล้วก็การเลือกปล่อยออกมานะครับก็จะอยู่ที่รูปแบบของการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็น Single Battle นะครับปล่อยออกมาทีละตัวนะครับ Double Battle ปล่อยทีละสองตัวหรือ Triple Battle นะครับปล่อยทีละสามตัวนะฮะสำหรับทีมโปเกมอนครับถ้าจะเล่นให้ดีนะครับมันจะต้องมี combo และการเกื้อหนุนกันในทีมนะครับการเล่นก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับการเล่นโปเกมอน Battle ให้มีประสิทธิภาพนะครับเราจะต้องรู้ข้อมูลต่างๆในเกมนะครับให้แน่นเอาไว้นะครับถ้ามีเรามีข้อมูลพื้นฐานที่แน่นแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าเราควรทำอะไรนะครับควรสร้างทีมยังไงนะครับดังนั้นก่อนอื่นครับจะก่อนที่เราจะไปสร้างทีมโปเกมอนครับเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับข้อมูลพื้นฐานต่างๆที่สำคัญนะครับในเกมโปเกมอนครับ ก่อนอื่นผมจะพูดถึงสายของโปเกมอนก่อนครับโปเกมอนในเกมนะผมจะมองว่ามีอยู่หกสายตามนี้นะสายหลักๆนะครับจะเป็นหกสายตามนี้นะครับสายแรก Attack นะครับตัวอย่างที่ผมนำมาก็คือ Mega Charem นะครับ Attack ก็คือการโจมตีกายภาพนะครับการโจมตีกายภาพคือการโจมตีแบบสัมผัสตัวนะครับใช้ร่างกายของเราไปสัมผัสกับคู่ต่อสู้นะครับเตะต่อยอะไรเหล่านี้นะครับนั่นคือการโจมตีกายภาพครับอย่างเมกาชาเรมตัวนี้ครับมีพลังโจมตีและ ability ที่ทำให้ พลังโจมตีกายภาพของเขานะครับคูณสองนะฮะ เท่ากับเจ้าตัวนี้มีพลังโจมตีสูงถึงหกร้อยทีเดียวนะครับ ต่อไปครับสายป้องกันกายภาพครับเมื่อมีการโจมตีกายภาพก็ต้องมีการป้องกันกายภาพครับการป้องกันกายภาพนะก็คือพลังป้องกันที่มีไว้เพื่อทนทานต่อพลังโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับอย่าง ตัวอย่างนะฮะคือเมกาบอสโกโดราครับตัวนี้มีพลังป้องกันกายภาพสูงเกินห้าร้อยนะครับก็ถ้ามีพลังป้องกันกายภาพหรือ Defense สูงขนาดนี้นะครับก็จะสามารถทนทานต่อโปเกมอนที่มี Attack สูงๆได้นะครับ ต่อไปสาย Special Attack นะครับหรือว่าสายโจมตีพิเศษนะครับผมขอเรียกเป็นสายโจมตีเวทกันแล้วกันครับ เรามีโจมตีกายภาพไปแล้วครับเรามาพูดถึงการโจมตีเวทนะฮะ โจมตีกายภาพนะครับใช้การเตะต่อยนะการโจมตีเวทก็จะเป็นการใช้พลังนั่นเองครับอย่างเช่น Psychokinesis นะครับท่านี้ก็เป็นท่าโจมตีเวทครับใช้พลังจิตนะฮะ Shadow Ball อย่างนี้นะครับยิงบอลพลังออกไปนะฮะก็เป็นพลังโจมตีเวท ท่าอย่างคลื่นทำลายนะครับยิงลำแสงพวกนี้นะครับจะเป็นพลังโจมตีเวททั้งหมดนะฮะตัวที่มีพลังโจมตีเวทสูงๆนะครับก็อย่างเช่นเกงก้านะครับในตัวอย่างของเรานะฮะ ฟูดิน มิวทูอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกงก้านะครับไปใช้โจมตีกายภาพหรือ Attack เนี่ยมันก็จะไม่เก่งครับเพราะว่าเจ้าเกงก้านี่คงไปเตะต่อยสู้ใครเขาไม่ค่อยได้นะฮะ ต่อไปครับสายป้องกันเวทครับ Special Defense นะฮะก็เช่นเดียวกันกับสาย Defense นั่นแหละครับ สายป้องกันพิเศษหรือป้องกันเวทนะครับก็มีไว้เพื่อทนทานต่อการโจมตีเวทนั่นเองนะครับสองสายสุดท้ายครับอันนี้จะพิเศษหน่อยฮะ มันจะแยกสายของตัวเองนะครับ ผมจะมองว่ามันเป็นสายก่อกวนหรือสาย support นะครับ จาก ability แล้วก็ท่าไม้ตายที่มันมีนะครับ อย่างเจ้ายามิรามิตัวนี้นะครับ ที่หลบอยู่หลังคริสตัลนะฮะ จะมีท่าไม้ตายนะครับ ที่ก่อกวนคู่ต่อสู้นะครับเลยเรียกว่าสายก่อกวนอย่างเช่นทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะผิดปกตินะครับ ลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกันอะไรเหล่านี้นะฮะบล็อก item หรือว่าก่อกวนต่างๆ นานานะครับ ก็สายนี้ครับก็เลยเรียกว่าเป็นสายก่อกวนนั่นเองนะครับทำให้ศัตรูมีประสิทธิภาพในการใช้งานลดลงนั่นเองนะครับ ส่วน support ครับ ตัวที่ผมแนะนำมานะครับเป็นตัวอย่างก็คือเมกาทาบุนเนะครับสาย support คือสายที่มีท่าไม้ตายหรือ ability นะครับที่ ช่วยทำให้โปเกมอนในทีมของเรานะครับ เก่งขึ้นนะครับ ช่วยช่วยทางด้านเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน สร้าง barrier ให้กับทีมนะครับ ป้องกันสถานะผิดปกติอะไรเหล่านี้นะครับ หรือว่าเพิ่มเลือดนะครับ ก็มีไว้เพื่อที่จะทำให้ เพื่อนของเรานะครับ สามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ตัวเองจะไม่ได้เน้นโจมตีหรือก่อกวนคู่ต่อสู้นะครับ เน้นช่วยเพื่อนมากกว่านะครับสำหรับสายนี้นะฮะ เอาละครับเรารู้จักสายโดยคร่าวๆไปแล้วนะครับ การจะจัดทีมนะครับ เราก็ให้เลือกออกมาครับว่าเราอยากจะมีสายไหนบ้างนะครับ ต้องก่อกวนคู่ต่อสู้ไหม เราจะสนับสนุนกันเองไหม แล้วก็จะเอาตัวอะไรเป็น สายโจมตีนะครับ หรือว่าจะเล่นป้องกันนะครับ ก็จะมีอยู่หลักๆแบบนี้นะครับ ก็เลือกกันเข้ามานะฮะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกมโปเกมอนก็คือท่าไม้ตายครับ เกมโปเกมอนสามารถติดท่าไม้ตายให้กับโปเกมอนได้สี่ท่านะครับสี่ท่า ท่าไม้ตายต่างๆนะฮะจะมีอยู่สามประเภทสามประเภทเท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ สำหรับ ประเภทแรกครับ ดูที่หน้าจอทางขวานะครับที่เป็นสัญลักษณ์ดูตรง category นะครับสัญลักษณ์สีส้มๆมีดาวสีเหลืองๆอยู่ด้านในนะฮะ อันนี้คือท่าไม้ตายที่มีประเภทเป็นการโจมตีกายภาพครับ ก็เหมือนเหมือนกับที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับท่าไม้ตายจะมีอยู่สองประเภทนะฮะ ที่เป็นที่เป็นที่เป็นท่าไม้ตายที่เกี่ยวกับการโจมตีจะมีอยู่สองประเภทคือสายโจมตีกายภาพและโจมตีเวทครับ อันนี้คือโจมตีกายภาพนะครับจะใช้ attack นะครับค่าพลัง attack ในการคำนวณ damage นะครับสมมุติว่าเราใช้ท่าไม้ตายที่มีสัญลักษณ์นี้นะครับเราก็ต้องไปดูที่ attack ครับว่า attack เราสูงหรือเปล่านะครับอย่าไปดูที่ special attack นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับไม่ได้นำมาคำนวณนะครับต่อให้ special attack เราสูงมากๆนะครับแต่ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายที่มีสัญลักษณ์นี้ครับ special attack อันนั้นจะไม่เกี่ยวเลยครับจะเกี่ยวกับ attack เท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกับ ท่าที่เป็น special attack นะครับที่เป็นสัญลักษณ์นี้ครับสี น้ำเงินแบบนี้นะครับและมีวงกลมๆอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือการโจมตีเวทท่าไม้ตายที่เป็นประเภทโจมตีเวทนั่นเองนะครับ ท่านี้นะครับเราต้องดูที่ special attack นะครับเขาจะนำ special attack มาคำนวณนะครับอย่าไปดูที่ attack นะครับก็สลับกับประเภทที่แล้วนะครับ สุดท้ายนะครับประเภทสุดท้ายนะครับก็คือ ท่า Status Move นะครับท่านี้เป็นท่าเทคนิคนั่นเองนะครับ ท่าเทคนิคก็คือท่าที่ไม่มี damage ครับไม่ได้ใช้โจมตีคู่ต่อสู้ครับแต่เป็นท่าที่ใช้เสริมพลังหรือก่อกวนนั่นเองนะครับอย่างเช่นท่า Sword Dance นะครับระบำดาบนะครับ ท่า Dragon Dance อย่างเงี้ยนะฮะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วหรือท่า Iron Iron Defense นะครับเพิ่มพลังป้องกันให้เราหรือว่าท่าอย่าง Heal Pulse นะครับเพิ่มเลือดนะฮะท่าเหล่านี้จะไม่โจมตีคู่ต่อสู้ครับแต่ว่าจะ มีผลนะครับแตกต่างกันไปตามที่คำอธิบายของมันนะครับมีทั้ง support ตัวเองนะครับก่อกวนคู่ต่อสู้นะครับท่าเหล่านี้ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับจำให้ครบทั้งสามแบบนะครับ และการใช้ท่าไม้ตายนะครับการใช้ท่าไม้ตายถ้าจะให้ดีนะครับมีอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้คือ STAB นะครับหรือว่า Same Type Attack Bonus นะครับ STAB นะฮะอันนี้จะไม่มีสัญลักษณ์บอกในเกมนะครับเราต้องดูเอาเองนะครับอย่างเช่นดูตัวอย่างนี้นะครับ ท่าไม้ตายนี้นะฮะอยู่ในช่องทางขวานะครับ Category คือพลังโจมตีเวท Power พลังโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบอันนี้ครับท่า Leaf Storm นะครับ ท่านี้มีพลังโจมตีถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับและเป็นท่าธาตุพืชครับดูที่สัญลักษณ์ด้านบนนะครับมีเขียน กล่องสีเขียวๆเล็กๆนะเขียนว่า grass คือท่าไม้ตายท่านี้ครับเป็นธาตุพืชนะครับถ้าหากเราให้โปเกมอนธาตุพืช ใช้ท่าไม้ตายธาตุพืชนะครับ พลังโจมตีจากหนึ่งร้อยสามสิบจะบวกเข้าไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหนึ่งร้อยสามสิบ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็คือหกสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับถ้าหากเราใช้ ท่าไม้ตายที่มีธาตุเดียวกับผู้ใช้นะครับพลังโจมตีก็จะสูงขึ้นครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราควรจะรู้นะครับดังนั้นเวลาเราติดท่านะครับ ถ้าเราติดท่าให้ตรงตรงธาตุกับของผู้ใช้นะครับท่านั้นก็จะแรงขึ้นครับนี่ก็คือการติดท่าไม้ตายนะครับ เอาละครับให้เราไปดู อย่างชัดๆกันอีกนิดนึงครับสำหรับการสร้างทีมนะครับ เวลาเราสร้างทีมโปเกมอนนะครับก็เรารู้จักสายการโจมตีไปแล้วนะครับรู้จักท่าไม้ตายไปแล้วนะครับก็ยกตัวอย่างกันแบบนี้เลยครับเอเลคิบูตัวนี้ครับเป็นโปเกมอนสายฟ้าเช่นเดียวกับตัวข้างล่างนะครับเอเลกิซาชครับก็เป็นโปเกมอนสายฟ้าเหมือนกันแต่มันเป็นคนละสายการโจมตีกันนะครับเอเลคิบูเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับดังนั้นมันจะต้องติดท่าไม้ตายท่าสายฟ้าที่เป็นแบบกายภาพนั่นก็คือท่า Wild Charge นั่นเองครับท่าบนนะฮะ เอเลคิบูสามารถใช้ท่า Wild Charge ได้แรงนะครับเพราะท่า Wild Charge นำ Attack ไปคำนวณนะครับและเอเลคิบูก็มี Attack ที่สูงนะครับแต่ว่าเอเลคิบูจะใช้ท่า Thunderbolt ได้เบาครับเพราะว่าเขามี Special Attack ที่เบาครับ ดังนั้น หากเราเลือกเอเลคิบูมาเล่นครับติดท่า Wild Charge ครับให้ตรงกับสายของตัวเองนะฮะ เช่นเดียวกันครับเอเลกิซาร์เป็นสายโจมตีเวท เพราะฉะนั้นท่าไม้ตายเดียวกันเลยครับท่า Wild Charge เขาจะใช้ได้เบาครับเพราะเพราะว่าเอเลกิซาร์เนี่ยมีพลังโจมตีพิเศษนะครับ สูงนะฮะและพลัง Attack ต่ำนะครับ Wild Charge ก็จะเบา แต่ Thunderbolt เมื่อกี้เอเลคิบูใช้เบาใช่ไหมครับแต่ว่าเอเลคิซาร์ครับใช้ Thunderbolt ได้แรงครับเพราะว่า Special Attack เขาสูงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือการเลือกนะครับเลือกสายสายโจมตีนะครับมาเข้าทีมของเรานะครับเราอยากได้โปเกมอนสายฟ้าสักตัวหนึ่งนะครับเราก็ดูว่า จะเอาสายไหนดีนะครับมีท่าไม้ตายแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ดู ability ของมันนะครับดูค่าพลังของมันว่าเหมาะกับทีมเราหรือเปล่านะครับโปเกมอนก็มีทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเก้า ตัวนะครับก็มี โปเกมอนหลากหลายให้เราเลือกนะครับโปเกมอนสายฟ้าก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับอยากจะเลือกแบบไหนก็ดูดีๆครับ และแน่นอนครับเมื่อกี้เป็นโจมตีใช่ไหมครับไปดูการป้องกันกันบ้างครับก็ เคเบสนะครับเจ้าเต่าน้ำแข็งตัวนี้มีพลังป้องกันกายภาพที่สูงนะครับมันก็จะทนทานต่อการโจมตีด้วย Attack นะครับหรือว่าการโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับส่วนตัวล่างนะครับ Forges นะครับเป็นสายสายป้องกันเวทนะครับก็จะสามารถทนการโจมตีด้วย Special Attack หรือว่าการโจมตีเวทได้ดีนั่นเองนะครับถ้าหากโปเกมอน เมื่อกี้นี้นะครับเอเลคิบูกับเอเลคิซาร์นะครับเอเลคิบูครับ ใช้ Wild Charge ใส่ K-Base นะครับก็จะตีไม่เข้าครับเพราะ K-Base พลังป้องกันหรือ Defense สูงนะฮะแต่จะตีเจ้า Forges เข้าครับเพราะว่า Forges เนี่ยมี Defense หรือว่าพลังป้องกันกายภาพต่ำครับ อ่าแล้วถ้าเอเลคิซาร์ครับมีพลังโจมตีเวทสูงนะครับก็จะตีใส่ K-Base แรงนะครับเพราะ K-Base เจ้าเต่าน้ำแข็งตัวนี้พลังป้องกันเวทต่ำนะครับแต่ว่าจะตีเจ้า Forges ไม่เข้าครับเพราะว่าเจ้า Forges มีพลังป้องกันเวทสูงนั่นเองนะครับ การจะ เลือกนะครับเลือกทีม เข้ามานะฮะเราก็จะต้องรู้อะไรเหล่านี้นะครับให้ครบถ้วนนะครับแล้วเราจะรู้ stat ของโปเกมอนได้ยังไงครับ มันมีอยู่นะฮะมีเว็บที่เราใช้เป็นเป็นประจำนะครับสำหรับคนที่สร้างทีมโปเกมอนนั่นก็คือเว็บ Celebi นั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้เว็บ Celebi นะครับว่าใช้ยังไงครับ นี่ก็คือเว็บไซต์ Celebi นะครับเว็บไซต์ที่จะบอกข้อมูลของโปเกมอนนะครับทุกตัวในเกมนะครับมีข้อมูลทุกอย่างนะครับเวลาเราจะสร้างทีมสักทีมหนึ่งนะครับเข้ามาในเว็บนี้ได้เลยครับผมจะมีขึ้นเทคไว้ให้นะครับก็นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเลบี้ ดอท เน็ต นะครับก็จำเอาไว้นะครับใช้กันบ่อยๆนะฮะ เมื่อกี้นะครับเรารู้ไปแล้วนะครับว่าโปเกมอนแต่ละสายเป็นยังไงนะครับเราต้องดูค่าพลังยังไงนะครับก็ การจะ สร้างทีมโปเกมอนนะครับก็ให้เราเข้ามาตรงนี้ครับดูที่ทางซ้ายของจอนะครับเห็นไหมฮะ เข้าไปที่ เอ็กซ์ วาย and ORAS Pokédex นะครับกดเข้าไปตรงนี้ครับเพื่อไปดูข้อมูลของโปเกมอนครับ เมื่อกดไปแล้วจะมาที่หน้านี้นะฮะ สมมุตินะครับเมื่อกี้เรา ดูเจ้าเอเรคิบูใช่ไหมครับเจ้าโปเกมอนสายฟ้าที่เป็นการโจมตีแบบกายภาพเมื่อกี้นี้นะฮะ เราจะไปดูว่า พลังโจมตีหรือว่าท่าไม้ตายต่างๆมันมีอะไรบ้างเราก็จะเข้าที่นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมผมเลือกนี่ครับชินโอโปเกเด็กนะครับเจ้าเอเลคิบูนี่อยู่ภาค ภาค Diamond Pearl Platinum นะอยู่ Gen สี่ นั่นเองเราก็เลือกที่ช่องที่สี่นะครับแล้วก็เลือกชื่อของเขานะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับก็จะบอกขึ้นมาเลยครับนี่ฮะ ability ของมันคือมีอะไรบ้างครับ Motor Drive นะครับโดนไฟฟ้าแล้ว speed เพิ่มขึ้นนะครับ มี Vital Spirit นะครับมีก็จะไม่หลับนะฮะแล้วเว็บนี้ก็จะบอกด้วยว่าเอเลคิบูแพ้ธาตุอะไรป้องกันธาตุอะไรนะครับที่ขึ้น ศูนย์จุดห้า แบบนี้คือทนทานต่อธาตุสายฟ้านะครับโดนสายฟ้าเข้า ลดพลังโจมตีก็จะลดไปครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะโดนธาตุธาตุดินนะครับนี่ฮะ Ground นะครับ คูณสองนะฮะ เขาบอกครบมากนะครับ อ่า การจะสร้างทีมนะครับนี่ครับก็เราก็ดูว่าเขามีท่าไม้ตายอะไรบ้างครับมีบอกหมดเลยในในนี้ก็จะมีบอกด้วยนะครับประเภทของท่าอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นนะครับเอเลคิบูเป็นกายภาพใช่ไหมครับท่าไม้ตายนี้ก็อย่างที่เห็นครับมีสัญลักษณ์โจมตีกายภาพแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นโจมตีเวทนะครับอันนี้เป็น status move นะครับ ไปดูที่ สถานะของมันครับ stat ของมันครับอ่านี่ครับ อยู่ล่างสุดเลยนะครับ เอเลคิบูครับมีพลังโจมตี base ของมันนะครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับถ้าหากเราอัพเต็มอัพเต็มนะครับดูที่ช่องสุดท้ายเลยครับเลเวลหนึ่งร้อยนะครับพลังโจมตี max เขาคือสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเห็นไหมฮะ แต่ว่าพลังโจมตีเวทเขานะฮะ max อยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ดเองนะครับอย่างที่บอกครับ การจะเลือกท่าไม้ตายนะฮะถ้าหากเราเลือกการการโจมตีแบบกายภาพนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูที่ Attack เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเจ้าเอเลคิบูนี่ใช้ท่าโจมตีเวทค่อนข้างเบาครับแหมสามร้อยสิบเจ็ดเองนะครับเพราะฉะนั้นไปใช้อันนี้ดีกว่าครับพลังโจมตีกายภาพนะครับดังนั้นท่าที่ควรใช้ก็คือท่าที่มีสัญลักษณ์นี้นั่นเองนะครับ สำหรับเว็บ Celebi นะครับก็เป็นเว็บที่บอกข้อมูลครบถ้วนทีเดียวนะครับ ท่าไม้ตายต่างๆนะครับที่หาได้จาก X Move นะครับดูตรง X Move นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีบอกนะครับว่า มีท่าอะไรบ้างนะครับนี่ครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยครับและได้จากตัวไหนนะครับก็กด detail ตรงนี้นะครับอันนี้ผมจะมีสอนนะครับอยู่ในหัวข้อการทำ X Move นะครับก็ไปกดดูในหัวข้อนั้นได้เลยครับนี่ก็คือการใช้เว็บ Celebi เบื้องต้นนะครับ ก็ นี่แหละฮะ การจะสร้างทีมโปเกมอนนะครับเราจะต้องรู้ข้อมูลทุกอย่างแบบนี้นะครับแล้วก็เว็บนี้ก็มีบอกข้อมูลทุกอย่างจริงๆนะครับนี่ฮะ ท่าที่เราแพ้นะครับท่าไม้ตายที่เราติดได้ นะครับหรือแม้แต่ว่าโปเกมอนตัวนี้สามารถจับได้ที่ไหนนะครับจับได้ที่ไหนนะครับก็จะมีบอกไว้ตรงนี้นะครับอ่า location ตรงนี้นะฮะ นี่ก็คือการใช้อ่าเว็บ Celebi นะครับสำหรับการเริ่มต้นสร้างทีมนะครับ เวลาผมสร้างทีมนะครับผมก็จะดูก่อนครับผมอยากเล่นโปเกมอนตัวไหนผมก็เลยลองเปิดสุ่มๆดูครับ ว่าตัวนี้มันน่าเล่นหรือเปล่านะอ่ะเปิดมาเจอตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะแฮปปี้นี่ครับยังแปลงร่างไม่เต็มแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วกดคลิกที่ร่างสุดท้ายมันได้เลยครับอันนี้เจ้าคือเจ้าฮาปินัสนะครับ อ่ะสมมุติผมอยากเล่นฮาปินัสผมก็กดเข้ามาดูครับฮาปินัส แพ้อะไรบ้างมี ability อะไรนะครับติดท่าไม้ตายอะไรได้บ้างนะครับ
แล้วก็มี สถานะหรือว่า stat เป็นยังไงนะครับนี่ครับโอ้โห เอช พี สูงมากครับเลือดเลือด max เจ็ดร้อยนะฮะ พลังป้องกันนี่อุ้ยน้อยเกินไปครับหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเองนะฮะ แล้วก็พลังป้องกันพิเศษนะสี่ร้อยเยอะมากครับก็ นี่ครับคือการใช้เว็บ Celebi นะครับแล้วก็การเรียนรู้การสร้างทีมเบื้องต้นนะครับก็ หวังว่า เพื่อนๆนะครับจะใช้เว็บนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าสับสนตรงไหนก็ลองกลับมาดูนะฮะว่าการเล่นนะครับการสร้างทีมโปเกมอนนะครับควรจะทำยังไงนะครับเอาละครับนี่ก็คือการสร้างทีมเบื้องต้นนะครับเมื่อเรารู้นะครับข้อมูลพื้นฐานเราเหล่านี้แล้วนะครับเราก็จะไปเริ่มต้นสร้างทีมนะครับจากการคัดนิสัยและการฟักไข่กันเลยครับสามารถไปดูที่หัวข้อต่อไปได้เลยครับ